แกงใส่ลายบ่แซ่บ นี่บ่ชามจะจอดถก
มันจะจัด
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้อง แดดแดดมื้อนี้แดดตั้งแต่เช้า ผู้ใดไปรับจ้างดำนาโลกาคือตายแน่มื้อนี้ แดดฮ้อนอ้าวบ่มีลมพร้อม
เนี่ยตักมันเอาไว้ค่ะหมอเลยอย่าเอาออกมันถึงขี้ฝุ่น
พายุเข้าอ่า สามสี่มื้อแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตก
นกแฮปปี้ทำบ่วงนะมัน
เนาะมื้อนี้ก็เลยแดด สงสัยเบิดฝนแล้วล่ะ เริ่มแดดเริ่มฮ้อนพี่น้อง ดีแต่น้ำเต็มไร่เต็มคัน ออกข้างนอกบ่ได้แดด เอาได้ยังมากินอีกละเมย
อืม หวาน
ของหวาน ของหวานอหย่างนี่
กินไม่ได้
หวานสาคูใส่หมักแตงจ้า
ไม่
มักแตงสุกอ๋อที่ว่าน้องทำเก็บมามื้อนั้นแหละ แตงสุกใส่สาคู
มาไม่ทำ
โอ้ยหวานแตงไทยมันต้องใส่ข้าวโพด
สบายดีพี่น้องมาไม่ทำมากินเมื่อวานลูก
มันบ่แซ่บ
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาแล้วท่านผู้ชม
ไอ้นี่มันส้มี
สบายด
มันส้มบ่แซ่บจัง
อ้าว
เออ บ่แซ่บจะไปว่า เมื่อวานนี้
ซีมึงดู หวานนางอำมาลาเห็ด
ไปกินข้าวช่องอยู่สวรรค์วานว่าเถอะ บุตรเจาะ
บ่แตงไทยมันต้องใส่หลอดซ่อง
อืมแม่น
ใส่ข้าวโพด
ข้าวช่อง เขาเห็น
ใส่เผือกแซ่บ
กับเผือกกับยังเขาแจก ตอน
อันนี้เพิ่นใส่สาคูเนาะ มากินไม่ทำบ่อยากบ่ บ่หวานมันต้องกินเย็นๆใส่น้ำแข็ง
อืมเอายังอุ่นอยู่
น้ำแข็งบด เฮ็ดชีมันหวานนี่จักหน่อย
จับมาไหม
แซ่บอยู่ทำ
เปิดเยอะ
แซ่บอยู่เหมยหวานอยู่
อยากมาเลย
วานอยู่กินก็มาแต่งอะไรจะแค่
วันอยู่เป็นยี่คิว
หมักแตงนะมันหอมมาซื่อ
มันหอม
มันต้องเฮ็ดแบบเออน้ำเชื่อมแบบออกหวานๆแน่
เอาทำ น้ำเสื่อม
กะทิน้ำเชื่อมกะทิ
น้ำเสื่อมเสื่อมข้น
นี่ก็วานอยู่
เดี๋ยวจะหมักแตง
ๆแซ่บๆดำ มัน
เอามื้อนี้บ่มีไผไปรับจ้างเลยบ่
ไปมันก็
ไปพี่น้องมานำอีกแล้วว่าว่าอยากพักผ่อนมานี่นะ มานำอีกแล้ว
แม่น้องเมยมื้อนี้นะว่าหยุดพักผ่อน พอกินข้าวเที่ยงแล้วเพราะว่าเขาเจ้ามาอัน นำให้ไปลกก้าเนาะเจ้าของนาเพิ่น
น้ำไปโลกะ
ว่าไปลกให้แน่ หาแน่เพิ่นก็อยากแล้ว
ก็ได้แดดพี่น้องเอ้ย
โพดโพอันแดดนะบ่ว่าดอก
อยู่
ไปเจอกาหยาบอีกแห้งกันนักไปหน้า
วันจนเลือดหย่อยเลือดหยั่งมือก็ได้มือสอด
มันลกก้าแก่แล้วมันแผ่มือเด้พี่น้อง
ให้เราเจ้า
มามือวานนี่แห้ง
มันหักมือ
อาจารย์พาไปเดินจงกรมเลยป้าดห้วยแล่นค่ะไปห้อง
นั่นแหละ
เห็นพระก็เต็มเขาที่ไปพระกันหลายหลายร้อยกว่าเนาะ เขาต่อกันซื้อ
คุณยายไป เก้าคืนบ่ยาย
เก้าคืนสิบมื้อ
สิบมื้อมาแล้วมามื้อเช้านี่
ไปเมืองชวันทองมื้อ ป้าด บ่แล้วมื้อนี้ก็ไปไปวานนี่ก็ลบมาได้ไปกินข้าวเที่ยงไปไปไปโรงงานเขา เขามุนไปเบิดคนร้อยสองร้อย
ปาดไปนั่นแหละ
เขาไปไปชาน้ำเขาผู้ใช้บาทน้ำทางได้บัดนี้ เดี๋ยวหาเด
บิณฑบาต
รถทั่วสามคัน
เออเรามานำข่อยแล้ว
รถตู้ชองรถฮุนไดคันหนึ่ง
เรามาบอกแล้ว
คุณยายให้มามื้อเช้านี่ เนาะ ต่อไปมีงานอีกบ่ยายหรือว่าบ่มี หมดแล้ว
บ่มีแล้วออกพรรษาบัดนี้
เข้าพรรษาพี่น้องหมดงานแล้วก็คือจำวัดไผวัดมันนั่นล่ะ
เข้าพรรษา นี่จะไปจำพรรษาอยู่ตามวัด
นอกจากออกพรรษา
ออกพรรษานี่ก็เพิ่นจะเฮ็ดอีก
คุณยายก็สิไปประจำวัดเนาะทุกวันพระ
ประดับ
เพิ่นก็เข้าพรรษา
วันพระนี่เพิ่นก็ เข้าพรรษาได้สิมาอ่าน
พี่น้องมึงได้ลูกน้องมาแล้ว
น้
อืม
ว้าถูกไปตาสิรวยแท้ กระตากระทุง
เอาสิพากันไปไสสู่ ฮะ ไปไส ไปเก็บเห็ดหรือไปไสคือพายกระตาพายกระตามัน
ไปโลก
บ่
หาเห็ดเนี่ยดูชูเขาคือเห็ดออกแถววัดเนี่ยไปเก็บเห็ดลำปวก
คิดว่า
ยังตุ่มอยู่
อ่ะขึ้นมากินห้องทองก่อนนะ
ขึ้นมากิน
มาเพราะว่าหิว
ลายมาหำ
ไปกินคดสดคำสองคำ
มามากินมากินตะก้อนพูละนิดละหน่อย
พี่น้องมันฮ้อนบ่มีก็เลยว่าสิพาเด็กๆเข้าป่า
จักสิได้เล่นบ่ได้เล่นเลยน้ำกัน
อืม
บอกว่าน้ำ
ฮะ
น้ำลาย อีพ่อ
สู้หัวยันบ่มีน้ำ
จะเรียนมันน้ำลายเพราะว่า
ก็ลองละ
มากินมามากินแล้ว
ไหน
อืม
ไม่แดงบ่แกงอยู่จ้ะ
เอาอยู่บักแตง
เขาจะกินเบอร์ว่า
บ่แซ่บดอกแตงชูกินเขายังคู่
เจาะตาให้เขาดอก
อ่ะ
เอาแตงแกงเอาแตง
ไม่จาง
ว่าสิพาเด็กๆเลาะห้วยมันฮ้อน ว่าสิไปหา เล่นน้ำห้วยอยู่
เฮ็ดละโงกออกได้ทางเขาน่ะ
มันออก
ว่าเนี่ยเอาแต่แกงเฮ็ดละโงก
มันออกคำบหลายแม่แถวนี้
นี่แต่เฮ็ดละโงกเรืองเขาเอามากิน
ยายรุ่นไปเมื่อเช้าก็ได้เฮ็ดละโงกดอกเดียว
เขาเอาขึ้นโต๊ะเด้
บ่มีก็อยากไปหาเห็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าเห็ดมันบ่ค่อยออกมันออกมายอมมายำ
นี่แต่เฮ็ดละโงกเรืองทางใต้นะเขาเอามา
ยายรุ่นไปหาเมื่อเช้าก็ได้ดอกเดียวเห็ดละโงก
อืม
ว่าสิพาเด็กๆไปหาหน่อไม้
ไปตลาดซื้อ
แล้วก็เล่นน้ำว่าซั่น มันฮ้อนอยู่บ่ไหวเด้
ช่วยดู
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าฮ้อนแบบแดดก็แดด
รู้อยู่ตลาด
เนาะ
อ๋อนี่แบบนี้
เอาสด หวานก็เป็นตาบ่แซ่บเป็นตาจาง หวานอยู่ มักแตกเนี่ยมันหอม หอม
อยากมันห้องยังบ่เล็กน้อยมันมีหยัง
แต่มันบ่ค่อยเข้ากันกับสาคูมันต้องรสซ่อง แต่หมักแตงมันอยากจืดเด้อ
แม่ไปเลยนะ
มันฮ้อนพี่น้องฝนบ่ตก มื้อเดียวมื้อวานน่ะ มื้อนี้ฮ้อน เอ้า
มันห้องยังนอนเหนื่อย
เสื้อจนเปียกเบิดนั่ง
จะพอบ่จัก มีโต เงินบ่มีนะ
อิหยังนะ พ่อจะว่าอิหยังน้ำมันหลายเห็นบ่ เราไปตึกแห่แต่เมื่อวานมื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้พ่อจะไปไส
เดี๋ยว
ปกติเขาเลี้ยงงัวพี่น้องมื้อเช้านี่ก็เลี้ยงงัว บ่ได้ไปดำนารับจ้างแล้วงานก็ยังเหลือแต่เจ้านั่นแหละ ยายรวยน่ะไปแม่นบ่ ยายรวยน่ะไปรับจ้างดำนา
บ่เห็นมาเลยรวยนะ
สองหรือสาม
แม่น้องเมยอะกับยายรุ่นน่ะสิไปโลกาเดี๋ยวนี้ <coughs> ก็เลยให้สิพาไปเลี้ยงงัวบัดนี้
พี่พอ
พ่อเพิ่นสิไปเลี้ยงงัว บ่มีสิพาไปหาหน่อไม้
ทำเลยทำ
ไปเล่นน้ำ
ลงมาพี่หำ
หน่อไม้ก็บ่เอาหลายดอกมันหนัก สิเอาพูละกะตาพอ เอากระตาไปกระตามันเต็มแล้วพอ บ่เอาหลาย บ่กระสอบ หาทางไป อยากไปอยู่ตามห้วย อากาศมันจังเย็น เมื่อวานพ่อครูแพทย์แปน ไปตึกแหอยู่ห้วย เพื่อน้ำมันหลายมันเล่นบ่ได้ดอกเพิ่นว่า น้ำห้วยมาก มื้อนี้มันก็สิบกแน่แล้วว่า สาคู กินข้าวเที่ยงเอายังไหม
กับอืม
หมู หมูเมื่อคืน กินเพื่อมาแบบอยาก กินของหวานก่อน สรุปไปรถคันเดียวบ่
จากแล้ว จากพูด
เมยบ่ไปบ่เมย
บ่จัก
ไปเลยไปเลี้ยงเอาหัว
ยายบุญเลี้ยงงัวมื้อนี้
ไปไปรถรถไปนะพ่อ
ปกติยายบุญไปรับจ้าง ลกกาสองมื้อ มื้อนี้ให้ยายบุญเลี้ยงงัว
ไปไปเลย หาน้ำเกลือ ตุ๊กตาคุณคุณคุณ
เดี๋ยวไปเตรียมตัวกระตาไปกระตามัน เสียมาจากดวง
พูดละดวง
ผู้ละดวง สองดวง อืม ไป ไปเตรียมของไป เอาบุญเก็บบุญ โพดโพว่าห่อนพี่น้อง นี่แหละกินแล้วเรามาอยู่ใต้ตารางหรือว่าใต้ต้นไม้
อืมไปอยู่ในห้องอยู่เพียงอยู่ที่เทิงแห่งห้อง
ห่อน
มาพี่สาวมามานอนอยู่ที่ ที่ห้องนะ
น้องทำไปไปใส่เพราะว่า
เป็นไข่แล้วห้องกระเช้า
ไข่
ยังแต่
หังกระเซา
ยังแต่เงา งอกงอกบุญ จ่อยบานยัง
อุปอุปกรณ์ของเขามีหยังแน่ซิมอน
กระตาเตรียม
กระตาสามสี่ใบพูนะ
เสียมก็คือลายแต่ปื้อเสียม
ตาสามใบมัน
เสียม
บ่ลึกแล้วมันน้ำลาย
ได้ว่าหนึ่ง
แนว
บริถือหมวกถือวอมไปบ่มัน เอา
มีหมวกอันนี้ก็
อ่ะ
เสีย
อันนั้นแหละยุง
ยุงละสิกิน
ยุ่งโอ้โห
ยุงหลาย หมวกอันนี้แล้วใครกลัวนะทุบเขาลุก
วอมแล้วมันอันนั้นเนาะถึงจึกเลย
ห้วย
จึก
พอดีแล้ว
บ่มื้อนี้บ่เอาหลายหน่อไม้มื้อนั้นนั่นใส่กระสอบแล้วพากันหาบมา แต่หน่อไม้น่ะหลายพี่น้อง เลือกเอาหน่อมันเนาะกำลังขึ้นเหี่ยวแต่มื้อนี้น่ะสิบ่เอาหลายเอาเต็มเอากระตาไผกระตามัน
เอามาเห็น
ว่าง่ายๆเออเต็มตาไผตามันแล้วก็จบเนาะพอ มีดเออมีดถือเอาอีกแล้ว ต้องขึ้นเอามีดเด้
เอาไป
นี่
สอบใส่มันก็เอาเขากระตา
เอา สอมใส่มันก็สอมบ่ได้แล้วเนาะ กระตา สามใบพอบ่หรือเอาอีก
ก็เลย
นี่เด้กระตาหน่อยหนึงนี่นี่
ใส่ยังใส่นอนเดียวก็เบิดแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเต็ม
กระตา ไป
จะแนงมึงเก็บ
หาเห็ดบ่ได้ก็สิไปหาหน่อไม้แหล้วท่านผู้ชม เนาะ
คือจะแตก
แต่ว่ามันก็กำลังขึ้นเหี่ยวเนาะมันก็ใส่เสียมเอา สับหน่อมัน
เนาะ ฝนตกแห้ง
กระต้าพุละใบ
มันขึ้นสูงเติบแล้วนะปัน ตอนเข้าไปยังนอนต่ำ
เต็มให้เต็มชัน
กำลังหน่อใหญ่
แล้วก็เฮ็ดบ่ออก
แดดแดดเฮ็ดกระพังเบิงจักสองสามมื้อ
ๆเอาเลยมันเสียม
คือว่ามีดน่ะน้อย
น้องเมยก็จะไป
กระเป๋าเสียม
มีด
นี่แล้วก็เสียม นี่เปิดทางใต้สอง เอาสอบมาแล้ว
เดือเสียง
เสียมเก่าเด้อเมย
เสียงมีดแม่เดี๋ยว
มันสิไปอันนึงซักเนี่ย มันซับไปแล้วมันต้องซับ
แม่น่ะ
ซับสุดแล้วมันจะเกิด
ไม่ได้น่ะเสียงมีดแม่
พี่น้องจ้าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
นั่นนั่นน่ะ ไปไปเอาผ้าเป่าแต่มันพอง
พ้อกันคลิปหน้าพ้อกันอยู่ป่าพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิ
เป่าของเขา
พาเด็กๆไปเลาะห้วยเลาะห้องเนาะ หาหน่อไม้แล้วก็ว่าสิไปพากันไปเล่นน้ำ น้ำโตนตาดอยู่ห้วยเย็นๆจังมาไปแช่น้ำเย็นๆก่อน
นะเหาะดัน
เนาะไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี ไปหาเอาอันเอามีดเด้อเอามีดสองดวงพูละดวง เอาสองดวงพอ
บ่คืนที่ได้เทียบอยู่หัน
แดดแดด
คุณก็หาเอา ไปนอนอยู่หัน ก็กลับไปนอนในเรื่องของมึงป่างานจะไปของเขา